ระหว่างรออาหารไมค์ก็ได้ชวนเราไปเล่นเกมซ่อนหา โดยให้เราเป็นคนซ่อนก่อน ตัวละครเรานั้นเลือกที่จะหลบชั้นใต้ดิน เพราะคิดว่าไมค์อาจจะไม่อยากลงมาที่ชั้นใต้ดิน แต่ไมค์ก็ตามหาเราจนเจออย่างรวดเร็ว ในรอบนี้เราเป็นคนหาไมค์พอเราเจอตัวไมค์แล้วไมค์ก็บอกกับเราว่า เขานั้นได้ยินเสียงบางอย่างอยู่ห้องใต้หลังคา เขานั้นกลัวที่จะขึ้นไปดูด้วยตัวเอง เลยขอร้องให้เราขึ้นไปเช็คแทน พอตัวเราขึ้นมายังห้องใต้หลังคา ตัวละครเราก็ไปเปิดไฟแล้วได้พบว่าเป็นเพียงแค่แมวเท่านั้นเอง ตัวละครเราคิดว่าแมวนั้นน่าจะหิว เลยจะให้ปลาไปหนึ่งตัว แต่ไมค์ก็บอกว่าขอเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วให้เราไปซ่อน ในรอบนี้เราเลือกที่จะซ่อนในห้องเก็บของหลังกระท่อม แต่ไมค์ก็เจอเราภายใน ห้า นาที ไมค์อยากจะขอเล่นอีกรอบโดยเขาจะเป็นคนซ่อน แต่ตัวละครเราก็บอกว่าเราเหนื่อยแล้ว แต่ไมค์ก็ตอบกลับไปอีกว่า ยังไงก็ต้องกลับไปที่กระท่อม ถ้าเจอตัวเขาแล้วจึงจะไปพักผ่อน หลังจากไมค์ไปซ่อน ตัวเราก็จะไปให้อาหารแมวและตามหาไมค์ต่อ หลังจากเราตามหาไมค์ไปสักพัก เราจะได้เจอกับชายท่าทางประหลาดอีกครั้ง ตัวละครเราสงสัยว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ในห้องน้ำได้ ชายคนนี้ตอบกลับไปว่า เขามาซ่อมก๊อกน้ำมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เราก็ตอบกลับไปว่าคุณควรแจ้งเราก่อน ชายคนนี้ตอบกลับไปว่า นี่คือบ้านของเขา ไม่ต้องมาแจ้งเธอในทุกๆรอบหรอก เขาต้องแก้ไขบางอย่าง